สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ช่อง BESTIE Story นะคะ แล้วก็อยู่กันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ นี่นะคะบอกเลยว่าตอนนี้เรากำลังที่จะเช็คอินนะคะ โดยสายการบินเอเชียแอร์ไลน์เพื่อที่จะไปเกาหลีกัน บอกเลยว่าแคมป์ครั้งนี้ปัวปังอลังนี้ไม่ต่างจากครั้งที่แล้วเลยค่ะ เพราะว่าครั้งนี้นะคะ เราก็จะไปในชื่อของโครงการที่มีชื่อว่าโซป้าอะไรวะ
ปึ้งซุปเปอร์ขึ้นปัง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 ปั่งปัง
นี่แน ขึ้นแล้วนะคะโซป้าตรงนี้เลยค่ะ ความคนทำโครงการนะคะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้กลุ่มอ่ะก็ตอนนี้รอที่จะเช็คอินอยู่นะคะ เพราะว่ามีกลุ่มก่อนหน้าเราเราจะเป็นกลุ่มเช็คอินก็คือจะไวกว่าคนอื่นเขานั่นเองนั่นเองนะคะทุกคนเมื่อเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ กิจกรรมที่เกาหลีทั้งหมด หก วัน เจ็ด วันนี้จะมีอะไรกันบ้างนะคะ เราไปรอดูกันได้เลยค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมที่จะ
ไปเกาหลี เออเราไปแบบเรียนรู้วิชาค่ะ จุดประสงค์หลักคือ ไปหาผู้ชาย
อร่อยมาก ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่อินชอนนะคะท่าอากาศยานของประเทศเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะพาน้องๆไปเช็คอินไม่ไปเข้าตม <laughs> เช็คอินแล้วเช็คอินอีกนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เราจะเดินทางเข้าโซลกันโดยเร็วนะคะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมของวันนี้กัน บอกเลยว่า plan วันนี้น้องอ่ะไม่ได้พักจ้ะเพราะว่าเราอ่ะจัดแน่นตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ
그래야지 스케줄 맞춰서 할 수 있어.
แล้วก็ตามตารางเวลาที่พี่ให้ไปนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ late ไม่ได้เลย เพราะว่าที่เกาหลีค่อนข้างที่จะตรงเวลามาก ห้านาทีก็ไม่ได้ลูก สองนาทีก็ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดเวลาพี่บอกให้ move ทุกคนต้อง move ด้วยความไวๆให้พี่หน่อย โอเค และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นบัสนะคะ ไปที่โซลแล้ว เมื่อถึงแล้วปุ๊บเราจะพาน้องไปกินอาหารกันเลยนะคะ ก็ดูกันว่าเมนูมื้อแรกที่เราถึงเกาหลีเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะ สภาพอากาศที่เกาหลีคือเย็นสบายมากเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าตอนเย็นเนี่ย น่าจะหนาวกว่านี้อีกเยอะมากนะคะ ก็รอดูกันนะคะ แคมป์นี้สนุกแน่นอนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารร้านแรกนะคะ เมนูใน이름 뭐예요?
어?
메뉴 이름
메뉴?
니요 이거 메뉴.
아, 메뉴 갈비탕.
갈비탕นะคะก็คือเขาเรียกว่าเป็นซุปอะไรวะ ซุปซี่โครงเหรอซี่โครงเล้ง
ซี่โครงหรือเล้ง
ต้มเล้งนะจ๊ะ
แต่แค่เป็นเล้งตัดพริก เล้งไม่มีพริก
ขอ ขอมะนาวน้ำปลา หอมมะนาวน้ำปลานะคะ แล้วก็พริกขี้หนู
ใช่ตามตรงนี้เลยจ้า
นะคะอะไรแบบนี้นี่ก็คือเป็นมื้อแรก
ตามตรงนี้เลย
ของน้องๆที่มาอยู่ที่เกาหลีนะคะบอกเลยว่า어때요
ค่อยๆใส่ลงไปเป็นเล้งเลย
맛있죠
어, 맛있어.
อร่อยค่ะ อุ้ยลืมแนะนำเลยอันนี้คือ
몸 에 좋 은
อันยอง
몸에 좋을걸? 안녕.
인사해주세요.
You so hungry?
음. 음. 어?
ผม
ผมชื่อ
봄추준 하 갑.
โอเค
น้องน้องน้องครับ 이렇게 물어 봐.
น้องครับน้องครับน้องครับ
น้องน้อง
넝 넝 캅?
น้องน้อง
น้อง
น้องครับ이렇게 물어봐.
아, 왜? 아, 싫어.
해 봐.
아,
오빠를 유튜브 찍는 건데 재밌게 해야 되지.
아, 아, 싫 어.
น้องครับ이렇게.
아, 싫다고.
ไม่ทำไม่ทำเดี๋ยวไว้ให้ทำเดี๋ยวจะมาถ่ายนะคะ
โอเค
น้องครับหันมา
아, 싫어.
โอเคค่ะไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
อร่อยไหมคะเป็นไงบ้าง อาหารที่มื้อแรก เหมือนต้มเล้งไหม
เหมือน
ไม่ใช่ต้มเล้งเหมือนไหม น้ำเปล่าอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ของมีค่าที่นี่นะจ๊ะน้ำเปล่า
มันสดชื่นมากเลยค่ะ
เราอยู่กันตรงไหนครับเนี่ย
เราอยู่ไหนนะโอ้โอปป้า지금 어디에 있어? 카메라한테 말해줘. 카메라 여 기.
경 복 궁.
รงบกกุง
อะไรนะ
경복궁.
ค่ะเราก็ไปพาน้องเข้าไปข้างในกันนะคะ ก็จะมีจำนวนบางคนที่บอกว่าไม่ได้เปลี่ยนชุดนะคะ เพราะว่าน้องบอกน้องเลือกไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเราก็จะพาน้องทุกคนไปนะคะ ไปข้างในกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือหมดหนึ่งวันแล้วนะคะกับโครงการของเรานะคะ อย่างวันนี้เราก็คือพาน้องไปกินไปเที่ยวนะคะ ไปช็อปก็คือตั้งแต่เช้าเนี่ยน้องยังไม่ได้เข้าห้องพักเลยแต่ว่าเดินกันขาลากมากเลยนะคะ ไปตั้งแต่พระราชวังคยองบกกุงนะคะ แล้วก็ลามมาถึงที่มยองดงกันเลย แล้วเราก็นั่งโดยบัสนั่นเองนะคะไหนหันหน้าไปเจอน้องๆกันเดี๋ยวค่ะยังไงคะเหนื่อยไหมคะเด็กๆ เหนื่อย ไม่มีแรงพูดกันแล้ว พรุ่งนี้เต็มที่นะคะ พรุ่งนี้เริ่มเรียนแล้วนะคะ
ค่ะ
สู้ไหม สู้
สู้
ไม่พอไหมสู้ไหม
สู้
ก็ไปดูภาพบรรยากาศของน้องๆในคลาสเรียนของวันพรุ่งนี้กันก็แล้วกันนะคะ แล้วเราก็จะเก็บทุกๆอย่างนะคะ ความสนุกของโครงการนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะแล้วก็สิ่งที่น้องๆมีความสุขนะคะ มาให้กับทุกคนได้ดูแน่นอนค่ะ อย่าอิจฉาทุกคน ไปแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีวันที่สองนะคะ หลังจากที่น้องๆเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็กินข้าวกินปลากันอย่างเรียบร้อยเราก็พาน้องๆนะคะ มาส่งที่สตูดิโอหรือว่า เอส แอล Studio นั่นเองค่ะ นี่นะคะในครั้งนี้น้องก็จะมีคลาสเรียนเต้นเรียนร้องเพลงเรียน performance ต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆถ่ายรูปกันก่อนนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราจะเข้าไปในสตูดิโอกันค่ะ ไปกันเลย ผู้บริหารของที่นี่นะคะ เขาจะอธิบายในเรื่องของตัว ทุกๆอย่างของตัวสถาบันนี้ให้หนูฟัง
해주시는 분들이 왔을 거라는 생각이 들어요.
ขอบคุณที่แบบว่าชอบเกี่ยวกับเรื่องของ K-pop อะไรอย่างนี้แล้วก็มาที่เกาหลีในครั้งนี้นะคะ
가질게요.
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์นะคะเขาก็จะขอดูก่อนว่าเรามีเนื้อเสียงแบบไหน แล้วก็เราชอบร้องเพลงสไตล์แบบไหนเขาก็จะได้แบ่งท่อนให้เราได้ถูกต้องได้เหมาะสมกับเนื้อเสียงของเรานะคะ อาจารย์บอกว่าอาจจะมีคนทำได้หรือทำไม่ได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราปล่อยลมออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ
ไปกินข้าวกันค่ะ
Five and six.
เรียนที่นี่จะแบ่งเป็น หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ หนึ่งคือม สี่ สาม สี่ หกก็คือม หก ก็คือหกทับหกนั่นเอง
หนูจะไปเหยียบที่ที่จงกุ๊กเคยไป สมาชิกในวงบังทันโซยันดัน
ชื่อเรื่องว่า Les Miserables นะคะกำลังซ้อมอยู่ เกือบไม่ได้เข้ามาแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เขากำลังจะซ้อมกันแต่ขอเขาเข้ามา ให้เราเข้ามาดูว่าไอ้นรงยิมเขาเป็นยังไง
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงของโรงเรียนนี้หน้าตาดีกันทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เข้าวันที่ สาม ของโครงการแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราพาน้องๆนะคะมา train voice technique นะคะ voice training ก่อนนี้เปิดดูหันไปได้เลยนะน้องๆเราอยู่แต่ละห้องเป็นห้อง training ห้องที่ หก เอยอะไรเอยไฟสว่างโล่งโจ้งเต็มไปหมดเลย น้องๆของเราตั้งใจมากจริงๆนะคะ ในรอบนี้เลือกเพลงมาทั้งหมด สาม เพลงด้วยกันนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องๆแต่ละทีมเนี่ยเขาจะฝึกเพลงอะไรกันบ้างค่ะ
Feel that you feel when you're feeling me 같은 맘 조용히 한 잔 차
똑같이
ค่ะแล้วนี่นะคะก็เข้าสู่ในเช้าของวันที่ สี่ นะคะ ตอนนี้นะคะน้องๆก็อยู่ในคลาสเต้นนะคะ เตรียมสำหรับการทำพวกแบบว่าทั้ง showcase เอยอัดเสียงอัดวิดีโอที่เราจะต้องถ่ายทำกันในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งเป็นวันที่ ห้า นั่นเองนะคะ เด็กๆตอนนี้ก็กำลังวอร์มร่างกายกันอยู่นะคะ บอกเลยว่าน้องๆของเราเนี่ยตั้งใจซ้อมกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คลาสที่ผ่านมาทุกคนคงเห็นภาพบรรยากาศกันไปแล้วนะคะ ในช่วงแรกก็คือคลาสร้องเพลงนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้พัฒนาการน้องๆคือไวมากนะ เพราะตั้งแต่แรกเลยเนี่ยน้องไม่รู้เนื้อเพลงแล้วก็แบบฝึกซ้อมกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าน้องๆวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ อาจจะดูหมดแรงนิดนึงแต่ว่าใจน้องทุกคนสู้แน่นอนไปเลย ร้องสดนะคะ เพลงอะไรก็ได้ เพลงที่ซ้อมอยู่นั้นก็ได้ หรือเพลงที่หนูถนัดก็ได้ แต่แนะนำเป็นสากลหรือเกาหลีไม่ใช่เพลงไทยนะคะ และแนะนำนะลูก
ไงบ้างครับ เรียนเต้นวันนี้
เหนื่อยมากค่ะ แบบจะตายร่างจะแตกสลายกับทุกอย่างเลยปวด ปวดหลังก็ปวด แต่ว่าสนุกดีค่ะ ก็ คนสอนน่ารักดีค่ะ
ได้ความรู้
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในคลาส Make Up นะคะ หรือว่าคลาส K-Beauty Makeup ที่อยู่ในโปรแกรมของเรานั่นเองค่ะทุกคน จะบอกว่านะคะในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจาก Etude House Thailand นะคะ ที่ส่งตรงเครื่องสำอางนะคะ จากเกาหลีนะคะถึงมือน้องๆให้กับเราในครั้งนี้เลยนะคะ ดู product กันดีกว่านะคะในรอบนี้นะคะ นี่มีทั้ง Double Lasting นะคะ มีทั้งตัวที่เป็น Eyeshadow มีทั้งตัวนี้คือ Curl Fix ของ Etude House นะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือดีมาก อันนี้คือเบสก็ใช้นะคะ แล้วก็มีตัวขึ้นชื่อของเขาอากลับด้านกับหัวลูกเลย <laughs> มีเป็นตัวเขียนคิ้วนะคะของ Etude House เหมือนกันนะคะ ที่เขามาให้ในครั้งนี้ลิปสติกด้วยนะคะ เราได้มาเป็นเบอร์ เบอร์อะไรนะแแบบนึงนะ บี อี บี อี หนึ่งศูนย์เก้า นะคะ นี่ก็คือหนึ่งสีที่ได้มาจาก Etude House นะคะสวยมาก เรายังได้ในส่วนของตัวนะคะ Pencil Liner ด้วยนะคะ มาแต่งหน้าให้กับน้องๆของเราในครั้งนี้นะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณ Etude House Thailand มากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนโครงการของเราในครั้งนี้ค่ะ ภาพบรรยากาศของน้องจะเป็นยังไงนะคะ กับการแต่งหน้าในครั้งนี้นะคะ เด็กมต้นบางคนประถมด้วยซ้ำจะแต่งเป็นยังไงกับครั้งแรกของการแต่งหน้าของพวกเขานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
엄마는 아빠는 나 나만 바라보는데 내 마음은 그런 게 아닌데
ทำแบบนี้เขาเรียกอะไรนะ
งั้นเดี๋ยว
เพลง
ขอ
อัดเสียงให้กับ
สามรอบนะคะ
เอ็กโซ แล้วก็หลายๆวงดังๆในเกาหลีเลย เราไปดูผลงานของทุกคนกันค่ะ
지구는 여긴 것이 그 빙빙 더 공전한 이별 But let me tell me take me But I've been saying today me Your lips should be saying the same thing. If you really really want me 말해줘
한번 해볼게요.
อีกรอบหนึ่งนะ
สวัสดีอีกวันนะคะ เป็นเช้าบรรยากาศที่สดใสมากๆนะคะ เพราะวันนี้เรามาอยู่กันที่โซแลนด์ วันนี้นะคะเราก็จะพาน้องๆนะคะมาในส่วนของ showcase นะคะ เป็นกิจกรรมกับทาง เอส แอล Studio ในวันสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่ง showcase นี้จะจัดกันที่โซแลนด์เลยนะคะ เพื่อโชว์ศักยภาพแล้วก็ความสามารถของน้องๆที่มีอยู่แล้ว และก็สิ่งที่น้องได้รับในแคมป์ของเราในครั้งนี้นะคะโหการเรียนมันแค่ประมาณ สามสี่ วันเองแต่บอกเลยว่าน้องกันสุดยอดนะคะ บอกเลยนะอย่าให้เสียเวลานะคะ เราไปดูภาพบรรยากาศของน้องๆกับการ showcase วันนี้กันเลยค่ะ
관심 주셔서 너무 감사합니다. 바로 소개식 나오니까 뭐지? 라고 하는데 저희는 이제 에스에스
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้า map นะคะ เราจะพาไปดูว่าที่นี่มันมีอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่าเครื่องเล่นของที่เนี่ยจะไม่ได้แบบเสียวมากๆ เหมือนที่เป็นรถไฟรางไม้ของที่เอเวอร์แลนด์นะคะ เราก็จะไม่ได้แบบดูเป็นดิสนีย์มากๆ เหมือนที่ลอตเต้เวิลด์นะ แต่ความพิเศษของมันเนี่ยคือเครื่องเล่นมันหลากหลายดี แล้วมันก็ถ้าเทียบขนาดอะถ้าให้ไซส์เลยคือ เอเวอร์แลนด์เนี่ยใหญ่อันดับหนึ่งนะคะ แล้วที่นี่จะใหญ่เป็นอันดับสองและที่ลอตเต้เวิลด์จะใหญ่เป็นอันดับสามแต่ว่าที่เนี่ยพื้นที่ของมันไม่ได้อยู่ในโซลนะคะ มันจะอยู่ออกมาทางนอกเมืองหน่อยๆเราจะขึ้นชื่อไว้ให้ว่ามันตั้งอยู่ในเขตไหนในประเทศเกาหลีใต้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเล่นที่เหลือกันเลยค่ะ
Another day 슬픈 말은 하지 말아요. So far away 아무 말도 하지 말아요.
เล่นอะไรอยู่วะ นางเอกซีรีส์ปะงง วิมีอะไรน่ากินบ้างไหมเราไปดูกันดีกว่าทุกคนคะ ตอนนี้คือแบบเบสเป็นคนที่ไม่เล่นเครื่องเล่นแต่ว่าอยากเล่นหนูลมกรดมากเลย อันนี้คือหนูลมกรดหนูแบบหนูเด็กเล่นที่เออเล่นได้อะ โหแต่เพลงอินไม่ไหววิวมาก เหมือนแบบคอนเซปต์ว่ามาที่นี่คือต้องเคยมากับแฟนถ้าไม่แล้วก็แบบเหมือนถูกแฟนทิ้งแล้วกลับมารื้อความหลังอะไรอย่างงี้ไปเราไปเข้ามิวสิกวิดีโอตัวที่สองกันดีกว่าค่ะ
When joy comes to mind, it will light up your And to love you.
นี่นะคะมันเกลียว เก้าสิบ บาท ลองกันเลยไหมคะ ร้องโอ้ร้อง
โอ้จะเล่นมุกแล้วหน่อย
ไป มาดูกันครับ มีไหมอะ นานมากนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Global K Center ค่ะ เย้ อ่าทุกคนคราวนี้คือแคมป์วันสุดท้ายนะคะ ซึ่งเราจะพาน้องๆนะคะ ไปเต้นกันนะคะ อีกวันหนึ่งที่นี่เรามาถึงจังหวัดพาจูประเทศเกาหลีใต้กันเลยทีเดียวนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ คือสถานที่ที่ถ่ายทำรายการ Produce ต่างๆทั้ง สี่ ซีซั่นเลยนะคะ แล้วก็นี่คือสถานที่ที่เขา train กันจริงๆนะคะ ซึ่งเราก็พาน้องๆนะคะ มาลองประสบการณ์กันจริง ๆ ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้น้องๆจะเต้นเพลงอะไร กิจกรรมจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ แค่ถึงมาเนี่ยน้องๆเราก็ถ่ายรูปไม่หยุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
รู้จักแคมป์นี้จากทางไหน
รู้จักจากพี่เบสตี้ค่ะ ติดตามพี่เบสตี้อยู่แล้วพี่เบสตี้เป็นคนน่ารักค่ะ
พี่เบสทำเต็มที่ทุกแคมป์ค่ะ
พี่เบสใจดีมาก
ให้เด็กๆตื่นเช้าตื่นสายบ่ายเย็นทุกวันนะ ส่วนใหญ่ก็จะตื่นเช้า เช้ามาก ตื่นไม่ทันนะ
ก็อยากให้มาค่ะ เพราะว่ามันแบบมันเปิดประสบการณ์ แล้วก็แบบถ้าเกิดไปเองก็แบบเหมือนหาแบบนี้ไม่ได้แล้ว
และนี่นะคะเราก็เปิดวาร์ปนะคะมาอยู่อีกที่นะคะก็คือสนามบินอินชอนนั่นเองนะคะ เราพาน้องๆเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวที่จะกลับประเทศไทยกันแล้วนะคะ ทุกๆคนก็คงได้เห็นภาพบรรยากาศของโครงการที่เบสจัดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ภายใต้บริษัท K-Chance Corporation แล้วก็ Wonder K นะคะ ก็อยากให้ support แล้วก็สนับสนุนโครงการแบบดีๆ แบบนี้ต่อไปในอนาคตอีกนะคะ ไม่ว่าในภายภาคหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเนี่ยก็อยากให้ทุกคนอ่ะกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องทาง Facebook Instagram แล้วก็ รวมถึง YouTube ด้วยนะคะ ภาพผลงานเหล่านี้จะถูกฉายขึ้นให้ทุกคนได้ดูในทุกๆปีแน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้นะคะเบสต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่คอยสนับสนุนเบสแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะมันเป็นอย่างดีนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ Etude House Thailand ด้วยที่สนับสนุนในเรื่องของเครื่องสำอางกับเราในครั้งนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้มีคลาสเรียนแต่งหน้าที่สวยงามกลับกันไปทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ปีหน้าจะเป็นอะไรโครงการแบบไหนนะคะรอติดตามแล้วก็รอลุ้นกันได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ